กลับฝั่งไทยแล้วครับพาคนลาวกลับฝั่งไทยดูครับ อันนี้น้องมิมนะครับ น้องมิมอันนี้โดนัทเอาโดนัทมาสิลูก เราจะกลับฝั่งไทยแล้วลูกมากลับมาตอนนี้กลับมา ต้องกลับบ้านเราก่อนนะครับ เรือรอแล้วครับเรือรอแล้วคนรอเยอะมาก คนรอเยอะมากนะครับ นี่เขาขายเบียร์ขายเหล้านะครับความมาจากฝั่งนู้นครับ เราเดินทางมาไกลจากเมืองเลยมาถึงนครพนม โอ้ยเก่งกุดคู หาดแห่ น้ำใสมากครับดูน้ำ บอ
มิ้มนั่งเล่นค่ะ
คนขับเรือมาแล้วล่าสุดคนขับเรือยังไม่มา
ตอนนี้เรือเต็มครับไปไม่ได้ครับ ดู เอฟ ซี ทุกคนนะครับตอนนี้เขากำลังเล่นน้ำอยู่ครับ F อันนี้ เอฟ ซี
ลงเลยนะนี่
พ่อค้านะครับ
เอฟ ซี พ่อค้า ไม่ได้ยังเป็น เอฟ ซี ลงเลยนะ
มันลึกกี่ล่ะ
แต่มาบนลึกได้
โอ้ยอย่าลงไป น้ำมันพัดแหง
น้ำมันคักแหง
คนเยอะมากนะครับวันนี้
นี่
ฝั่งไทยครับ อันนี้ฝั่งนะ ฝั่ง เรือกำลังจะออกครับ อันนี้เรือข้ามไปไทยนะครับตอนนี้เราอยู่ประเทศลาว เรือไปแล้วครับ อันนี้คนรอเรือครับ โดนัทยิ้มแฉ่งเลยครับฟันไม่มี
นางเกิดมาได้กับกับดัก
ตอนนี้เรามาเที่ยวหาดแห่นะครับ ดูเสื้อครับว่ามาเรนูจริงหรือเปล่าดูเสื้อ ครับดูเสื้อครับ ของแท้ครับไม่ใช่ของปลอม ไม่ใช่เชียงคานไม่ใช่เมืองเลยนะครับนครพนม ดู วิวทัศน์ครับสวยมาก ขอพี่น้องจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าโปรดติดตามใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ